แม่อ้วนได้ผักบัวมาจ้าสิพาคั้นส้ม ก่อนอื่นก็สิตัดเอา เอาอันนี้มันออกเนาะจ้าเนี่ยเอาหากออกจ้าเดี๋ยวแม่อ้วนสิพาเฮ็ดกันเลยจ้า จ้าก่อนอื่นแม่อ้วนก็สิ เอา ตัดหากออกเนาะจ้าแล้วก็ลอกอันดำๆนี้ออกนะจ้า นี่ นี่จ้า ถ้าอันใดใหญ่เนาะจ้าเฮาก็เอา มีดเฮานี่จ้า เวลาคั่นจะค่อยคั่นง่ายนะจ้า จ้าแกะอันดำๆออก อาหารอีสานเนาะจ้า บ้านเฮาสิเอิ้นว่าคั้นส้มผัก เนาะจ้าแต่ว่าบางหมู่บ้านหรือว่าบางพื้นที่เพิ่นก็สิว่าดองผักเนาะจ้า มื้อนี้แม่อ้วนสิพาเฮ็ด ตัดปลายออกจ้า พอดีมีกะหล่ำอยู่หันหน่อยหนึ่งจ้าเดี๋ยวสิเอิ้นพอสร้างนุ้นเอามาให้พอสร้างนุ้น เอากะหล่ำอยู่ในถังน้ำแข็งมาให้แหน่ นี่จ้าเฮาก็เฮ็ดจังซี่เนาะจ้าพี่น้อง พอเฮาปาดแล้วแล้วเฮาก็มาใส่กะละมังนี่ไว้เนาะจ้า นี่จ้าพี่น้องกะหล่ำนี่จ้ากะหล่ำหัวงามๆ จ้า แม่อ้วนก็สิปาดใส่ คั่น คั่นนำกันเนาะจ้า แม่นว่าเฮาตัดก็ได้เนาะตัดเครื่องบ่พอสร้าง บ่ดอกเนาะมันสั่นเนาะ
เนี่ย
จ้ะ บ่ต้องตัดพอสร้างนุ่นว่า
คั้นแล้วมันก็เหลืออันนั้น
นี่จ้ะ
แต่เรา
ถ้าอันใดหัวน้อยเฮาก็บ่ต้องผ่าแบบนี้เนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าอันใดหัวใหญ่เฮาก็ต้อง ผ่าออกจ้ะพี่น้อง คั้นก็สิใส่น้ำเข้ามาเนาะจ้ะ คั้นส้มผักแบบอีสานบ้านเฮา ใส่น้ำเข้ามา จะตัดตรงนี้ออก พอตัดแล้วแล้วก็เอาไปล้างน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดขายเขาเจ้าใส่กะหล่ำหลายๆจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าอันนี้แม่อ้วนบ่ใส่หลายเนาะจ้ะใส่เพราะ มีสีสันเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ก่อนอื่นก็ตัดไปก่อนจ้ะ ตัดไปเรื่อยๆ ตักออกแบบนี้จ้ะ จ้าปาดแล้วๆแม่อ้วนเสียไปล้างน้ำเนาะจ้าล้างน้ำแล้วก็สิเอามา คั่นส้มเนาะพี่น้องโอ้ยเสียบตา <laughs> รอถ่ากินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้ามื้อนี้แม่อ้วนสิพาคั่นส้มผักบัวใส่หัวกะหล่ำเนาะจ้าไปเอาไปล้างกันได้เลยจ้า จ้าพอเฮา ล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าวันนี้แม่อ้วนก็สิเอาเกลือใส่เนาะจ้า เอาเกลือใส่ลงไป วันนี้ก็สิคั่นจ้า คั่นให้ผักยุบพุ่นละพี่น้อง จ้า ใส่ถุงมือทั้งเดียวพี่น้อง <laughs> เฮ็ดกินเองบ่เป็นหยังดอกเนาะจ้า จ้า อืม คั่นไปให้ผักอ่อนจ้า จ้าพอเฮาคั่นได้ที่แล้วเนาะจ้า บัดนี้แม่อ้วนก็สิปั้นใส่กะละมังนี่เอาไปล้างเนาะจ้า ล้าง น้ำหึ้นออกจ้ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าน้ำหึมน้ำหึ้น น้ำหึ้นผักเนาะจ้า ปั้นออก ตอนล้างบ่ได้ล้างให้เบิ่งเด้อจ้าล้างแบบ ธรรมดาเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องเอาน้ำสะอาดล้าง แล้วแต่นะจ้าผู้ใดอยากล้างสองน้ำก็ได้หรือล้างน้ำเดียวก็ได้เนาะจ้า นี่ จ้าล้างเรียบร้อยแล้วอ่อนปั้นเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวแม่อ้วนสิพาไปล้างเนาะจ้า นี่จ้าละอันแม่อ้วนคั่นแล้วแล้วเนาะจ้าก็เอาไปล้างน้ำเนาะจ้าล้างน้ำ อ่าน้ำหนึ่งเนาะจ้าล้างน้ำเดียว ก็พอเนาะจ้าพี่น้อง ส้มผักบัวใส่กับกะหล่ำ บัดนี้แม่อ้วนก็สิเอาข้าวเหนียวใส่เนาะจ้าข้าวเหนียวนึ่ง ถ้าท่านใดอยากให้ส้มไวเฮาก็ต้องให้เฮาก็ใส่หลายกว่านี้จักหน่อยก็ได้จ้ะพี่น้อง เฮาก็เอาข้าวเหนียวใส่ลงประมาณนี่ละจ้านี่ กับหอม เกลือเนาะจ้าเฮาก็กาเอาจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็ขาดบ่ได้ก็คือน้ำข้าวมาเนาะจ้า หรือว่าท่านใดบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องน้ำข้าวมา ตามความชอบจ้ะผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ใส่ เนาะจ้าเพิ่นก็คั้นแล้วแล้วเพิ่นก็ อันใส่อัน เกลือใส่ข้าวแล้วก็คั้นๆคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะจ้าแล้วเพิ่นก็ เอาใส่กระปุกไว้จ้ะแต่ว่าของแม่อ้วนนี่ ใส่น้ำข้าวมาเนาะจ้า มันสิได้เปรี้ยวไวจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้าวิธีเฮ็ด คั้นส้มผัก ถ้ามีมะเขือคืนใส่แห้งดีเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ถ้าเฮาบ่แน่ใจเฮาก็ ซิมเบิ่งก็ได้จ้ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวเวลาเปรี้ยวเฮาจะค่อยเอาอันแป้งนัวใส่นะจ้ะใส่เกลืออีกนิดหน่อย ใส่หลายก็สิบ่ได้ก็สิเค็ม เฮาก็ซิมน้ำจ้ะพี่น้อง จ้ะ วิธีคั่นส้มผักของแม่อ้วนก็สิเฮ็ดประมาณนี้เนาะจ้ะท่านใดอยากเอาไปเฮ็ดตามก็เอาไปเฮ็ดได้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้ะ คั่นคั่นส้มผักบัว สูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้ะแซ่บๆเฮาสิกินกับป่นปลาหรือกับตำมะละกอก็ได้เนาะจ้ะ หรือว่าเอาไปเฮ็ดขายก็ได้เนาะจ้ะเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดบ่ยากจ้ะพี่น้อง นี่เฮ็ดประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวแม่อ้วนสิเปลี่ยนใส่กะละมังหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่ามันบ่หลาย จ้ะพอเฮาคั่นแล้วแล้วจ้ะพี่น้องเฮาก็เปลี่ยนใส่อันนี้นี่จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะขอบคุณที่เขามารับชม ช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ้ะมักอะไรถือใจก็แค่แม่อ้วนคือเก่านะจ้ะฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เบิ่งแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ขั้นส้มผักสูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า รอถ้ากินนำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน เดี๋ยวแม่อ้วนสิป่นปลาสู่กินกินกับอันนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่ เอา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ